สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส้ม แม่สมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ Where we going today, darling?
We're going to Ranahan, Spanish.
ร้านอาหารสเปน
Ranahan, Spain.
Yeah. เราอยู่ที่เมืองอะไร
Even better.
เราอยู่ที่ town ชื่อว่าอะไร town What is the town called?
And we're in
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส้ม แม่สมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ Where we going today, darling?
We're going to Ranahan Spanish.
ร้านอาหารสเปน
Ranahan Spain.
Yeah.
It's even better.
เราอยู่ที่เมืองอะไร เราอยู่ที่ town ชื่อว่าอะไร town What is the town called?
Right. And we're in La Montesinos, and we're going to have some tapas and a drink.
<laughs> What is that town? Say again the town. Lamon
La Montesinos.
Montinus. Lamon
Montesinos.
Montesinos. Montesinos. ไปค่ะ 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 ตามไปเลยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นระฆังค่ะระฆัง the bell ข้างหลังที่เห็นเป็นระฆังใหญ่ๆ สูงๆ นั่นจะเป็น church นะคะเพื่อนๆค่ะ church หรือว่าโบสถ์ค่ะของสเปนค่ะของเมืองนี้นะคะ แต่แม่ส้มไม่ได้เข้าไปนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ สวยเชียวค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆของเมืองนี้เราไปหาอะไรดื่มกันค่ะ อาหารว่างค่ะ พ่อใหญ่กับเด็กๆก็หาที่นั่งไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ส้มก็จะเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ นี่ก็จะเป็นรอบๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ พาเพื่อนๆทุกๆท่านรับชมโบสถ์นะคะ ข้างหลังที่เพื่อนๆเห็นนั้นเป็นโบสถ์นะคะ นั่นก็จะเป็นหอระฆังค่ะ ที่อยู่ข้างบนโบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะ พอดีวันนี้แม่ส้มมาอีกเมืองหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ มาออกมาดื่มกันค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ อากาศดีเชียวค่ะวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงมีความสุข เช่นกันนะคะ ย้อนแสงนิดนึงค่ะ ข้างหลังจะเป็นโบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราก็ กำลังจะขึ้นรถกันค่ะเพื่อนๆค่ะใช่ไหมคะ คุณสามีก็จะเป็นโชเฟอร์ขับเหมือนเดิม Where we going darling
Going home.
We going home darling
Mi casa, mi casa, you casa.
สามีบอกว่าเรา going home ค่ะ ตอนนี้เรากลับบ้านแล้วค่ะ โอ้เพื่อนๆได้ยินเสียงโบสถ์ไหมคะ เสียงโบสถ์ค่ะ เสียงโบสถ์ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มุมหลุดๆของลูกสาวค่ะ บอกนางว่ารอแม่แป๊บนะ เดี๋ยวไปเอาผ้าออกมาตาก นางเห็นกล้องไม่ได้ค่ะ นางเต้นใส่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเห็นกล้องก็จะเป็นธรรมดาใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าถือสานะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ ทำงานบ้านวนไปค่ะ จับจอบเป็นจอบ จับหินเป็นหินใช่ไหมคะ อย่าบอกนะคะ อย่าไปบอกใครนะคะ ว่าแม่สมศรีมาฮอลิเดย์แล้วทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาหาว่าเราได้ผัวขี้นกนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ค่ะ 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 ชีวิตเมียฝรั่งจนๆ ใช่ไหมคะ ชีวิตเมียฝรั่งจนๆ ก้มหน้าทำงานงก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  ก้มหน้าทำงานงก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 กว่าจะได้เงินใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ ชีวิตในแต่ละวัน ชีวิตแม่บ้านต่างแดนก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ตากผ้าเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปดูลูกชายกำลังทำความสะอาด สระว่ายน้ำค่ะ พ่อใหญ่จ้าง10 ยูโร นายขยันใหญ่เลยค่ะใช่ไหมคะใช่ไหมคะคุณลูกคะดูสิคะ ดูสิคะคุณลูกคะ พอดีพ่อใหญ่จ้างลูกชาย10 ยูโร ให้ทำความสะอาดสระว่ายน้ำนายขยันใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะแต่อากาศจะร้อนนิดนึงนายก็เลยถอดเสื้อนะคะ นายใช้ความคิดสร้างสรรค์มากเอาเชือกผูกกับ ถังที่เราเอาไว้ ถูพื้นนะคะแล้วเราก็ดึงน้ำขึ้นมา แล้วก็เททิ้งตรงนี้ ลูกก็จะดูปุ้มปุ้ยนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่ก็นั่งให้กำลังใจไปค่ะพอดีพ่อใหญ่ออกไปซื้อของค่ะ ก็เลยนั่งคอยพ่อใหญ่มารับค่ะ นายก็ไม่อยากให้ เวลาเปล่าประโยชน์นายก็มาตักน้ำนะคะ ตักน้ำออกจากสระแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ น้ำไม่ใช่น้อยๆ พ่อใหญ่จ้างคนละ10 ยูโร ขยันใหญ่เชียวค่ะพี่น้องค่ะช่วยกันทำความสะอาดสระว่ายน้ำนะคะ พี่กับน้องขยันไม่หยุดเลยค่ะ แม่มาบอกว่าให้หยุดก่อนให้หยุดก่อนเดี๋ยวจะพาออกไปเล่นข้างนอกถึงยอมหยุดค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตเมียฝรั่งใช่ไหมคะกินเที่ยวเราก็ทำเป็น ทำงานบ้านเราก็ต้องทำเป็นด้วยใช่ไหมคะพี่น้องค่ะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดแม่ส้มต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย วันสบายสบายค่ะท่านผู้ชมค่ะวันสบายสบายใช่ไหมคะ
No.
ออกมานอกบ้าน ทีแรกว่าจะพาเด็กๆออกมาเล่นนะคะ แต่มีเหตุการณ์ทำให้ช็อกค่ะ ดูสิคะ แม่ส้มยืนทำหน้างงเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พามาชมสวนหลังบ้านค่ะ สวนหลังบ้านก็จะมีอะไรเอ่ย ต้นกล้วยค่ะเพื่อนๆ ต้นกล้วยค่ะ กล้วย นี่คือเรามารอบสองแล้วนะคะ เรามา มันเกิดใหญ่มากค่ะ ต้นกล้วยกอใหญ่มากก็เลยต้องตัดออกนะคะ เพราะว่ามันเอ็นไปข้างบ้านค่ะเพื่อนๆ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นต้นส้มนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูต้นส้มค่ะ ส้มหลังบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ ปีนี้ลูกไม่ดกนะคะ ลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ ปีนี้ลูกไม่ค่อย